สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับดลธนาดลเสียงวิหคอัปเดตอาการล่าสุดหลังจากหลังจากหามส่งโรงพยาบาลด่วนด้วยอาการแน่นหน้าอก ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะครับได้มีการรายงานข่าวเรื่องราวของดลธนาดลเสียงวิหคที่เกิดอาการแน่นหน้าอกมีอาการหัวใจบีบตลอดเวลาในขณะที่ทำการแสดงนะครับรวมถึงเรื่องของการขยับตัวยิ่งขยับยิ่งหายใจเข้ายิ่งเจ็บตรงหัวใจหลังจากนั้นต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลที่จังหวัดยโสธรนะครับโดยถึงมือแพทย์เป็นที่เรียบร้อยในขณะที่แพทย์ตรวจร่างกายนะครับตรวจเลือดและก็ดูอาการและดูสาเหตุต่างๆซึ่งอาจจะเกิดจากการใช้แรงมากเกินไปและพักผ่อนน้อยกินของที่กระตุ้นไม่ทำให้ง่วงและน้ำต่างๆโดยล่าสุดนะครับดลธนาดลเสียงวิหคได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจ Facebook ระบุว่าดลขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆในวงและพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทางบ้านที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับแต่ต้องนอนพักดูอาการก่อนถึงจะกลับมาทำงานได้ตามปกติขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงดลนะครับหลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนลาน้อยแล้วจึงกลับมาสู้ต่อแม่ๆเป็นกำลังใจให้สู้ๆครับรวมไปถึงอีกหนึ่งข้อความนะครับบอกว่าหายไวๆพักผ่อนเยอะๆแล้วรีบกลับมาเด้อน้อยห่วงใยนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งข้อความบอกว่าพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรงแล้วค่อยมาสู้ต่อนะครับรวมถึงอีกหนึ่งข้อความบอกว่าหายไวๆนะคะน้องดลพักผ่อนเยอะๆค่ะอีกหนึ่งข้อความบอกว่าคุณพระคุ้มครองแม่ขอให้น้องดลหายไวๆนะลูกรวมถึงหายไวๆพักผ่อนเยอะๆเด้อบักลาสู้ๆครับอีกหนึ่งข้อความนะครับบอกว่าหายไวๆนะคะพี่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนแล้วจึงกลับมาสู้ต่อค่ะเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าสู้ๆจ้านี่ก็เป็นข้อความบางส่วนนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นเป็นห่วงดลธนาดลเสียงวิหคกันเป็นจำนวนมากนะครับโดยโพสต์ดังกล่าวกวาดคอมเมนต์ไปสองร้อยกว่าคอมเมนต์กดไลค์กดหัวใจกดห่วงใยอีก หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งรวมถึงกดแชร์อีกยี่สิบกว่าครั้งด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ